ช็อตสะเตือนใจเจนี่สุดกลั้นปล่อยโฮกลางงาน จากที่ทราบกันว่าเจนี่เทียนโพสุวรรณกำลังเผชิญเรื่องราวสุดช้ำใจ จากเพื่อนรักที่คบกันมานานกว่า สามสิบ ปีหมดทั้งตัว และใจเครียดหนักถึงขั้นพยายามกินข้าวก็อาเจียนออกมา ล่าสุดช่อง TikTok Girl Hallucinatimus เผยช็อตที่เจนี่พูดในรายการ In the แปด ไอ ที่เจนี่เป็นครูสอนบอกว่า มันหมดทั้งตัวและหัวใจเลยอะ ร้องไห้ พี่ก็พูดกับตัวเองว่าเมื่อไหร่จะอีกวันมันไม่ก็ไม่อีกวันสักที ในขณะที่น้องๆในรายการต่างโอบกอด และปลอบแม้จะช่วยอะไรมากไม่ได้ก็ขอเป็นพื้นที่เล็กๆให้พี่เจนี่ปลอดภัย ในขณะที่ชาวเน็ตต่างรอชมคลิปนี้เต็มๆ และให้กำลังใจเจนี่เห็นใจเจนี่มากอาทิตอนนี้งานก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนลูกเขาก็ยังเล็กมันใจดำจริงๆทำได้แบบเนียน และเลือดเย็นมากคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ จากคนนอนสองทุ่มพร้อมลูกต้องมาไลฟ์สดดึกรับงานขายของไลฟ์คนที่รักความเป็นส่วนตัว ต้องมาเปิดเรื่องที่เจ็บปวดให้คนรู้มันคงหนักมากแล้วจริงๆ ทำงานเก็บเงินมาตั้งนานจะเริ่มใหม่ตอนนี้มันก็ไม่เหมือนสมัยยังสาวๆ เจนนี่เป็นคนไม่พูด ถ้าพูดคือต้องสุดๆแล้ว สงสารนางมากกกนางทำงานมาตลอดไม่เคยสมหวังอะไรเลย สงสารมากกกจะช่วยซื้อของเป็นต้น